สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ สองกับหก นะคะ ตัวรองก็คือ สี่ กับ เก้า นะ ก็ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด หก เก้า สี่ มันเป็นเลขคู่เนาะ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เก้า เด้อ เก้าก็ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะ มันเป็นเลขคี่ หรือจะจับคู่ไขว้เอาก็ สอง สี่ สี่ สอง สอง หก หก สอง หก สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า หก นะคะ เก้า สอง สอง เก้า นะ อย่าลืมซื้อลาวสามัคคี วี ไอ พี ด้วยนะ สี่ตัวนี้นะ สามตัวก็ หก สอง สี่ สอง สี่ เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด สี่ เก้า หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ สอง หก เก้า เราไม่ได้เขียนลงนะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ตัวเด่นก็คือ สาม กับ แปด นะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด เลขคี่เนาะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก หรือเพื่อนๆจะจับคู่เอาตรงนี้ก็ได้นะ สาม ห้า ห้า สาม สาม หก หก สาม สาม แปด แปด สาม แปด ห้า ห้า แปด แปด หก หก แปด นะคะ สามตัวก็ สาม แปด ห้า ห้า แปด หก แปด ห้า ศูนย์ หก แปด สาม แล้วก็ หก แปด ศูนย์ มันจะมี สี่ หก แปด อีกตัวหนึ่งนะ สี่ หก แปด เอามาเขียนตรงนี้ อืม เขียนที่ลาว วี ไอ พี นะ สี่ หก แปด อย่าลืมมาไปซื้อลาว วี ไอ พี ด้วยเด้อ เลขมันมาพร้อมกันนะคะ เนี่ยจับสองตัวกับสองตัวนี้เนาะ อันข้างบนก็ สอง สี่ หก เก้า อันนี้ สาม หก ห้า แปด เนาะ ก็ สาม หก ห้า แปด สาม ห้า หก แปด แปด สาม ห้า หก ก็อย่างนี้น่ะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ ไม่ต้องรูดยาวเนาะ เปลืองเงินนะ อย่าลืม สี่ หก แปด เด้อ เราเอาขึ้นมาทั้งลาว วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ เฮงเฮงปังปังเด้อ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวช่องจะปิดนะ